สวัสดีค่ะ นักศึกษา วันนี้นะคะได้พบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูชื่อวราภรณ์ธีระทีปนะคะ วันนี้ครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับรายวิชาของทักษะการเรียนรู้นะคะ รหัสวิชาทรสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของการเรียนทักษะการเรียนรู้ของม.ต้นนะคะ ในครั้งสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทักษะการเรียนรู้และศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพนะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ บทที่หกนะคะ เรื่องที่หนึ่ง ความหมายและความสำคัญของศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพนะคะ ศักยภาพหมายถึงความสามารถในตัวคนในแต่ละคนเป็นพลังภายใน พลังที่ซ่อนไว้หรือพลังแฝงที่ยังไม่ได้แสดงออกมาให้ปรากฏหรือออกมาบ้างแต่ก็ไม่หมดนะคะ การวิเคราะห์คือการแยกแยะสิ่งที่จะพิจารณาออกเป็นส่วนย่อยที่มีความสัมพันธ์กันรวมถึงสืบค้นความสัมพันธ์ส่วนย่อยเหล่านั้น ศักยภาพหลักของพื้นที่หมายถึงศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของพื้นที่ตามหลักภูมิอากาศ ศักยภาพของภูมิประเทศ และทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ และศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่นะคะ เรื่องที่สองนะคะ การวิเคราะห์ศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพนะคะ ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่นี่หมายถึงสิ่งต่างๆ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น บรรยากาศ ดิน น้ำป่าไม้ ทุ่งหญ้า สัตว์ป่า แร่ธาตุ พลังงาน และกำลังแรงงานของมนุษย์เป็นต้นนะคะ ดังนั้นการแยกแยะเพื่อนำเอาศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพ ต้องพิจารณาด้วยนะคะว่าศักยภาพทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งจะต้องนำมาใช้ในการประกอบอาชีพในพื้นที่มีหรือไม่มีเพียงพอหรือไม่ ถ้าไม่มีผู้ประกอบการต้องพิจารณาใหม่ว่าจะประกอบอาชีพที่ตัดสินใจเลือกไว้หรือไม่ เช่น การผลิตน้ำแร่ธรรมชาติ แต่ในพื้นที่ไม่มีน้ำไหลผ่านและไม่สามารถขุดน้ำบาดาลได้ ซึ่งผู้ประกอบการจะต้องพิจารณาว่ายังจะประกอบอาชีพนี้ได้อีกหรือไม่ ได้อีกหรือไม่ แต่ถ้าต้องการประกอบอาชีพนี้จริงๆ เนื่องจากตลาดมีความต้องการ ก็ต้องพิจารณาว่าการลงทุนหาแร่ธาตุนั้นที่จะมาใช้ในการผลิตเนี่ยคุ้มหรือไม่นะคะ สอง ศักยภาพของพื้นที่ตามหลักภูมิอากาศนะคะ หมายถึงลักษณะของลมฟ้าอากาศที่มีอยู่ประจำท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง โดยพิจารณาจากค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิประจำเดือน และปริมาณน้ำฝนในช่วงระยะเวลาต่างๆของของปี เช่น ภาคเหนือของประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็น หรือเป็นแบบสวรรณา คืออากาศร้อนขึ้น สลับกับฤดูแล้งเกษตรกรรม กิจกรรมที่ลำที่ทำรายได้ต่อประชากร ในภาคเหนือได้แก่การทำสวน การทำไร่ ทำนา และเลี้ยงสัตว์ภาคใต้เป็นภาคที่มีฝนตกชุกตลอดทั้งปี ทำให้เหมาะแก่การปลูกพืชเมืองร้อนที่ต้องการความชุ่มชื้นสูง เช่น ยางพารา ปาล์มน้ำมัน เป็นต้น ดังนั้นการประกอบอาชีพอะไรก็ตามจำเป็นพิจารณาสภาพภูมิอากาศด้วยนะคะ สาม ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ หมายถึง ลักษณะของพื้นที่และทำเลที่ตั้งในแต่ละจังหวัดซึ่งมีลักษณะแตกต่างกัน เช่น เป็นภูเขา ที่ราบสูง ที่ราบลุ่ม ที่ราบชายฝั่ง สิ่งที่เราต้องศึกษาเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศ เช่น ความกว้าง ความยาว ความลาดชัน และความสูงของพื้นที่ เป็นต้น ซึ่งในการประกอบอาชีพใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการผลิต การจำหน่าย หรือการให้บริการก็ตาม จำเป็นที่จะต้องพิจารณาถึงทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมด้วยนะคะ ต่อไปหัวข้อที่สี่นะคะ ศักยภาพของศิลปวัฒนธรรม ประเพณีและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ จากการที่ประเทศไทยมีสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละภาคนั้น จึงมีความแตกต่างกันในการดำรงชีวิตของประชากรทั้งด้าน วัฒนธรรม ประเพณี และการประกอบอาชีพ ระบบการเกษตรกรรมสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรมกล่าวคือ ประชากรร้อยละแปดสิบประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่าคนไทยส่วนใหญ่มีวิถีชีวิตผูกพันกับระบบการเกษตรกรรมนะคะ ห้า ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่หมายถึงเป็นการนำศักยภาพของแต่ละบุคคลในแต่ละพื้นที่มาใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสร้างให้แต่ละบุคคลเกิดทัศนคติที่ดีต่อองค์กร ตลอดจนเกิดความตระหนักในคุณค่าของตนเอง เพื่อนร่วมงานและองค์การ เมื่อพิจารณาถึงทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะภูมิ ภูมิปัญญาไทย แม้ว่าการเวลาจะผ่านไป ความรู้สมัยใหม่จะหลั่งไหลเข้ามามากมาย แต่ภูมิภูมิปัญญาไทยก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับยุคสมัย เช่นการรู้จักนำเครื่องยนต์มาติดตั้งกับเรือ ใส่ใบพัดเป็นที่หางเรือ ทำให้เรือสามารถแล่นได้เร็วขึ้น เรียกว่าเรือหางยาว การรู้จักทำเกษตรผสมผสาน สามารถพลิกฟื้นคืนธรรมชาติ ให้อุดมสมบูรณ์แทนสภาพเดิม ที่ถูกทำลายไป การรู้จักออมเงินสะสมทุนให้สมาชิกกู้ยืมปลดหนี้นะคะและจัดสวัสดิการแก่สมาชิกจนชุมชนมีความมั่นคงเข้มแข็งสามารถช่วยตนเองได้หลายร้อยหมู่บ้านทั่วประเทศนะคะเรื่องที่สามนะคะตัวอย่างอาชีพที่สอดคล้องกับศักยภาพหลักของพื้นที่นะคะก็คือกลุ่มอาชีพใหม่ด้านเกษตรกรรมกลุ่มการผลิตเช่นการผลิตไม้ดอกเพื่อการค้าขายผลิตปุ๋ยอินทรีย์การผลิตไก่อินทรีย์กลุ่มแปรรูปเช่นการแปรรูปปลานิลแดดเดียวการแปรรูปทำไส้กรอกจากปลาดุกกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงเช่นการเกษตรแบบยั่งยืนการเกษตรผสมผสานตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่และแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงการฝึกอบรมเกษตรทางเลือกภายใต้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สอง กลุ่มอาชีพใหม่ด้านอุตสาหกรรมภาคการผลิตได้แก่กลุ่มไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เช่น ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมช่างเชื่อมโลหะด้วยไฟฟ้าและแก๊สช่างเชื่อมเหล็กตัด ประตูหน้าต่างช่างเดินสายไฟภายในอาคารช่างเดินสายไฟและติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้ากลุ่มเสื้อผ้าสิ่งทอเช่นการทำชีสกรีนการทำผ้ามัดย้อมและมัดเพ้นการทำผ้าด้วยกี่กระตุกนะคะแล้วก็การทำผ้าบาติกกลุ่มเครื่องยนต์เช่นการซ่อมรถจักรยานยนต์และเครื่องยนต์ช่างเครื่องยนต์ชุมชนช่างเคาะตัวถังรถยนต์กลุ่มศิลปะประดิษฐ์และอัญมณีเช่นการแกะสลักวัสดุอ่อนเบื้องต้นการขึ้นรูปกระถางต้นไม้ด้วยแป้นหมุนการทำของชำร่วยด้วยเซรามิกการออกแบบเครื่องโลหะและรูปพรรณต่างๆอัญมณีต่างๆนะคะซึ่งเรามีอาชีพมากมายนะคะสำหรับประเทศไทยนะคะสามนะคะกลุ่มอาชีพใหม่ด้านพาณิชยกรรมการค้าและเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่กลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์การออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อชุมชนการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อชุมชนการพัฒนาการออกแบบผลิตภัณฑ์การขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตการสร้างร้านค้าทางอินเทอร์เน็ตกลุ่มผู้ประกอบการเช่นการประกอบการทุจริตชุมชนร้านค้าปลีกกลุ่มแม่บ้านและวิสาหกิจชุมชนนะคะ กลุ่มที่สี่คือกลุ่มอาชีพใหม่ด้านความคิดสร้างสรรค์คอมพิวเตอร์และธุรการนะคะกลุ่มพวกนี้จะออกแบบเช่นโปรแกรมเพื่องานออกแบบก่อสร้างออกแบบชิ้นส่วนอุตสาหกรรมเขียนและเครื่องยนต์เครื่องกลด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กลุ่มงานในสำนักงานเช่นการจัดทำระบบข้อมูลทางการเงินและบัญชีด้วยด้วยโปรแกรม Excel และโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปเพื่อใช้ในการทำงานทางธุรกิจการใช้คอมพิวเตอร์ในสำนักงานด้วยโปรแกรม Microsoft Office การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำหรับการประกอบธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตฮาร์ดแวร์ ช่างคอมพิวเตอร์เช่นซ่อมประกอบติดตั้งระบบบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และเครือข่ายนะคะ กลุ่มนี้ห้า กลุ่มอาชีพใหม่ด้านบริหารจัดการและการบริการ กลุ่มท่องเที่ยวได้แก่การอบรมมัคคุเทศก์พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม พนักงานผสมเครื่องดื่ม การทำอาหารว่างนานาชาติ และการฝึกอบรมภาษา และธุรกิจโฮมสเตย์ กลุ่มสุขภาพได้แก่การนวดแผนไทย นวดลูกประคบ สปา การดูแลเด็กและผู้สูงอายุกลุ่มการซ่อมแซมและบำรุงรักษาการซ่อมเครื่องปรับอากาศรถยนต์ การซ่อมเครื่องยนต์ดีเซล การซ่อมเครื่องยนต์เบนซิน การซ่อมเครื่องยนต์เล็ก เพื่อการเกษตรและซ่อมจักรอุตสาหกรรมคมนาคมการขนส่งนะคะจำนวนหนึ่งหลักสูตรวิชาชีพด้าน โลจิสติกส์หรือการขนส่งสินค้าทางอากาศและทางเรือการก่อสร้างกลุ่มช่างต่างๆ เช่น การปูกระเบื้อง ช่างไม้ก่อสร้าง ช่างสีอาคารกลุ่มการผลิตวัสดุก่อสร้าง เช่น การทำบล็อกคอนกรีต การผลิตซีเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นทักษะการเรียนรู้นะคะ ในบทสุดท้าย ขอให้นักศึกษานะคะ ที่ได้รับฟังในวันนี้ให้นักศึกษากลับไปทำคลาสรูมนะคะ ทำใบงานของนักศึกษาในในกลุ่มของตัวเองนะคะ แล้วนำส่งกับอาจารย์นะคะ แล้วเดี๋ยวท่านอาจารย์เขาก็จะตรวจให้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อาจารย์เองก็อาจารย์วราพรธีรทิพย์คนนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ